กินเกลี้ยง
ฝนตกฝนตกนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ฝนตก
อยากหนีจากโคกน้องนาเนาะมันจะเป็น
ฝนตกรินริน
ของ น้องตอง
มองเห็นปูเล่นน้ำ
โอ้
นะฮะสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับเสือพาไปนะบรรยากาศ
ผู้ใด
ยังไม่เห็น
ยามบ่ายนะฮะ อ้าวเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตัวป่วนทั้งสอง
เทเต็มตัว โอ้ยน้องตองเอา
โอ้โห
มึงเอาบาดนี่
น้องตอง ได้อาหาร
เอา
น้องหมาน้อยมาให้กินนี่เองโอ้โหอย่างอร่อยอร่อยกันเลย
บักอันนี้ก็อยากบักอันนี้ นี่บักอันนี้ก็อยาก
โอ้ย ขอบคุณนะพี่ตองขอบคุณ
โอ้โห
ทำให้มันยามหน่อยเด้อนี่บัดนี้
เขาจะเรียกว่าอย่างนี้แหละ
โอ้ซื้อจากไหนฮะเนี่ย
ทำให้มันยาม
ซื้อหนูไปซื้อหนูไปกินข้าวมาหนูก็เลยไปซื้อมา
เบิ่งเอาเท่านี้
ย่ากองใส่อันนี้ก็ให้พรุ่งนี้นะคะ
อันนี้ให้พรุ่งนี้
มันน่าจะอร่อยน่าดู
แล้วมันยัง
อร่อยสิดูดิไม่เหลืออะไรเลยนั่นน่ะ
อร่อย มันยังไม่อิ่มเลยนี่
และขวานมาคือ
เรื่องจนผักเลยเนาะ
เกลี้ยงซะขนาดนั้นดูเลียแล้วเลียแล้วเลียแล้วโอ้อร่อย
ยังแล้วใกล้สิอิ่มแล้ว
โอ้โห
พอแล้ว
นี่แบ่ง
ถูกใจหนูสุดๆเลย
ตัวนี้น้องตองนี่แบ่งตัวนี้ให้มันกินนี่
กุหลาบตัวเมียนะฮะจะกินเร็วกว่าตัวผู้นะฮะตัวผู้คือเจ้าดาวเรืองนะครับ
มันยังงงอยู่มันคิดว่าไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ยังช้าอยู่นะฮะ กุหลาบแป๊บเดียวหมดซองแล้ว
<laughs> ท้องเดี๋ยวมันจะนอนกิ้งเด้
โอ้ เพิ่นย่านเขากิน
เพราะว่ามันเจ็บท้องเด้มันก็นอน
เอามานี่
เพิ่นย่านเขากิน
กิ้งไปเลย
โอ้
ดูท้องนี่ดูท้องแต่ละตัวนะฮะดูนะฮะ
ผู้ใดช่างเฮ็ดอาหารหมูอาหารหมามาขาย
โอ้โห
แม่นเลยแหละ
กินไปขู่ไปนะฮะ
กลัวคนมาแย่ง
กลัวโดนแย่ง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เลย
เบิ่งเอาบัดนี้
เบิ่งเอา
มัน
แพงไหมซองหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
ซองหนึ่งก็
ดู
กินหมดหรือยังลูก
20 30แล้วมั้งคะไม่ได้ดู
20 30
โอ้น้องตองเอา
เบิ่งเอา
ไปซื้อหัวอาหารมาให้ น้องกุหลาบกับอะไรนะ
ลำเทละเดียวบ่
ดาวเรืองโอ้ยคุณแม่จำชื่อไม่ได้เลยคุณแม่เนี่ย
ดาวเรืองดาวเรืองกับกุหลาบโอ
กุห้ลาบแดงกับกุหลาบขาวเหรอ
ย
โอ้
<coughs> สงสัยจะได้แบ่งหนึ่งตัวแล้วนี่
ดูดิ <laughs>
เนาะ
ดูดิมีการเอาขาเหยียบไว้ในถ้วยด้วย
มันก็ให้แล้ว
เบิ่งเอานอนสินอนมื้อนี้
นอนหลับปุ๋ยแล้ว
วันนี้มันเหมือนตับจริงๆเลยเนาะหรือ
ตัวใหญ่
นั่น
กินแล้ว
ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอา
ว่ามันคือตับจริงๆอ่ะไหนดูซิมันทำจากอะไรอ่ะ
มาพี่สิตา
ชีตาไม่เอาไป
มาพี่หำ
ไปไป
เป็นพวกเนื้อเหรอมั้งคะ แถวนี้
กินไม่ได้แล้วท้องจะแตกแล้วลูก
เดี๋ยวจะกินมาพี่ เดี๋ยวเราจะกิน
เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้เด้อ
ค่ะนี่ค่ะยังเหลืออยู่โอ้อีกอันหมดเร็วมากเลย
โอ้มันกินอันแรกอันนี้ก็เก็บไว้ตัวนี้
อันเนี้ย
มันใกล้จะอิ่ม
ก็จะเก็บไว้
อัน
แล้วเด้
นี้ไม่รู้ว่ารสชาติ
อ้าวอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
<laughs>
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เนี่ยอันเนี้ยรสชาติอร่อยกว่าละมั้งคะเดา
อ๋อไอที่เป็นแบบคล้ายๆเนื้อไอเนื้อทูน่าใช่ไหมเป็นชิ้นๆเออแบบนั้นอ่ะอร่อย
แม่แล้ว
โอ้โอ้โอ้ตกแล้ว
เอา
อันนี้เหมือนตับบดนะฮะ
ไม่เอาไม่เอา
อยากได้ของน้องอ่ะ
<laughs> แอบมองแอบมองแอบมอง ชูก้า
ไปมาทีแล้ว
แอบมองนะ
ย โอ้ยไปถ่ายขา เสือพาไปนู่นอุ้ยไม่ได้ถ่าย
อิ่มยังอิ่มยังนะให้พี่เขากินไหม อ้าวยังนะฮะ
เอา
นี่
ท้องจะแตกขนาดไหนหนูก็กินไหวอยู่
จ้ารออยู่กีตา
โอ้โหดูท้องมันนี่ตองดู โอ้โห
โอ้ยอาทิตย์หนึ่งมันก็โต
อ้า
อะไร
ว
กีตาร์ก็กินแล้ว
อันนี้เป็นแบบ stick นะฮะคุณผู้ชมนะครับ
โอ้ยชีต้า
นะ
เมื่อวานนี้มันกิน
มันเงะ
บิงโก้สตาร์ yummy stick นะฮะ
อันนี้แหละมันนอนหลับ เลย
อร่อยจนอิ่ม
เป็นแท่งๆรสตับไก่ย่างมิน่าล่ะ โอ้อันนี้คนกินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
อ้าวเหรอ
เฉพาะหมา
เฉพาะหมาเหรอ
ช่างดำแอบกินหัวอาหารหมานะ
ใคร
<laughs> ช่างดำ หัวอาหารหมาที่อยู่กกอกนะว่า
อิ่มยังอิ่มยังให้พี่เขากินเนาะ
มันทำไมกินอร่อยแท้เดี๋ยวค่อยจะกินเนี่ย
โอ้
อ้าว
เคี้ยวกินเคี้ยวกินที่นี้ท้องร่วงพยาธิออกมาหมดเลย
อ้าวยังไง
<laughs> กินหัวอาหารหมา
สลับกันกินแล้วตอนนี้นะฮะสลับถ้วยกันกินแล้ว
หมาก็ยังกินได้เนาะ
หมาตัวนี้มันชอบกินทูน่าแน่เลยตัวที่มันเป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ใช่มันเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนทูน่านะครับ
ของน้องของน้องให้น้องกิน
น้องอิ่มจนท้องแตกแล้ว
นั่นแหละ
ดูท้องมันใหญ่มากเลยคุณผู้ชมดูนะฮะ
ไปเอาน้ำมาให้มัน
เดี๋ยวกินอีก
เดี๋ยวพี่เสือไปตักน้ำให้เอง
น้ำมันอยู่ตรง นั่นนั่นนั่นไม่
ที่ตักน้ำเราก็โอ้นี่นะฮะสะดวกสบายนะฮะเพราะว่าลุงช่างนะครับ ต่อท่อมาให้ทุกร้านค้านะฮะ
เด้อ
น้ำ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  กินของตัวเองนะน้ำไม่ต้องแย่งกันน้ำอ่ะ อาหารก็ของใครของมันน้ำก็ของใครของมัน
เบิ่งท้องพุ่นล่ะ ผมอุลูดอยู่บ้านเลย
พอดีแหละ
โอ้ยชูก้าก็ได้กินด้วย
เอ้ามันมากินน้ำมันนี้เสย
โอ้ยยังน้อยมันก็ไป
อ้าวแล้วมากินน้ำในแก้วทำไมเนี่ยนู่นเทให้ตรงนู้นไม่กิน
ยังน้อยมันก็ไปหาหากแหละ
มันโอ้โห
เออใช่เพราะมันกินเยอะเกินพ่อดูท้องมันดิ
อ้วนมาก
มันจะเหนื่อยแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
มันเดินแทบไม่ไหวแล้วนะเอ้า เอ้าเอ้าดูท้องมันดิ
เดี๋ยวมันละนอนแล้วนะ มันนอนไป
อ้าวไปฉี่แล้ว โอ้ย
ท้องจะแตกแล้วเสือ ฉี่ก็ฉี่ไม่
ต้องเลี้ยงจน
โอ้ยหมาน้อยเอ
โอ้ย้ฉี่ก็ฉี่ไม่ออกแล้วดาวเรือง
ย กินจุจนฉี่แตกเลยนะฮะ
มาอีกนะมาอีกนะเดี๋ยวเขาจะกินหมดแล้วละมั้งโอ้ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ ให้พี่เขากินเนาะอิ่มแล้วเนี่ยพวกเองสองตัวน่ะ
เขาอิ่มแล้ว
มาบ้านนอกมากินหัวอาหารฝรั่งเนี่ยมันก็
โอ้
โอ้โห
เต็มท้อง
เดินไม่ได้เลยไอ้กุหลาบเดิน
อ๋อแต่ละตัวตอนนี้เดินจะไม่ไหวแล้วนะฮะ
ยังกินอีก
นี่นะฮะ
กินอะไรเนี่ย
เสียงทาง
กินแล้วบ่เข้า
ยังไม่หยุด
แค่บักเกลือเลย
โอ้ยข้าไปเลยน้องตอง
เป็นไง กินของน้องอร่อยไหมชูก้า
พรุ่งนี้ แบบเนี้ยค่อยให้มันก็ได้เพราะวันนี้มันอาจจะอิ่มแล้วท้องแตก
โอ้มันนอนเดี๋ยวมันก็นอนเลยแหละอันนี้มันหวงซิก้า
เดี๋ยวมันก็หลับแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หลับแล้วทีเนี้ย
มันเดินเดิน
นั่น
เดินไม่ได้ ล้มเลย
มันล้มนะกี้ถ่ายไม่ทันนะฮะ
โอ๊ย
โอ
มัน้ล้มมันเดินไม่ได้
โอ้ตายแล้วดูท้องมันดิ
เฮ้ยมันแน่นท้อง
เสื้อเขาเสื้อ
มันลุกไม่ไหวไง
มันจะปริไหมเนี่ยท้องเนี่ยฮะ
เดี๋ยวพุงมันก็แตก
ถ้ามันกินข้าวอีกมันก็ปีเลย
อ่ะก้นมันน่ะดูนออกเด้อ
โอ้
เดี๋ยว
เหมือนลูกหมูเลยเนาะ
เออต้วมเลย
โอ้ยมึงเหงา
เออเออเอา งงเลยทีนี้อิ่มเยอะจัดนะฮะ
มันยังมีหอดนั้นนะ
สอนให้มันกินอาหารฝรั่งยำเข้าก็เขาบอกกินเลยถ้าเบิ่งเด้อ
อืม
มันเดินไม่ได้เลย
อืม
เอากุหลาบกุหลาบ อะไรนะ ดาวเรือง
เฮ้ยหมามันก็น่ารักอะเนาะ
ไอเรืองมา
มันจะอุ้มมันไป
พี่อุ้มตัวใหญ่พี่
โอ้น่ารักจริงๆนะฮะ
ถ้าได้ยินเสียงรถน้องตองมันจะวิ่งได้แต่มันจะจำได้นะต่อไปนี้
จริงเหรอ จำเสียงรถของลุงวางเวลามาถึงตรงนี้
เออจำเสียงเพราะว่ามาแล้วได้กินหัวอาหารเด้
โอ้ยมันนอนเราไปอยู่นะมันใหญ่จังหน่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมเสือพาไปนะครับผมนะฝากชมคลิปอื่นย้อนหลังชมโฆษณาให้กำลังใจด้วยนะครับ
มันจำได้เด้อ
เออมันจำได้ไหม
ลังแล้ว
แล้วก็ฝากนะฮะชมคลิปให้กับช่อง มนโอม Channel ด้วยนะครับผมนะแล้วลืมนะป้าแตน Channel ด้วยนะครับแต่พี่เสือก็จะนะคอยดูแลนะคอยไปถ่ายคลิปให้กับช่องมนโอมนะเป็นระยะระยะนะครับนะอยากได้เห็น ยอดวิวปังๆในช่องมนโอมนะครับผมนะสวัสดีครับ